นิทานเรื่องแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ทุกคนน่าจะเคยฟังนะครับ แต่ถ้าเกิดในวงการธุรกิจแล้วแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ของจริงนั่นคือ Netflix ครับ นิทานเรื่องแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ทุกคนน่าจะเคยฟังนะครับ แต่ถ้าเกิดในวงการธุรกิจแล้วแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ของจริงนั่นคือ Netflix ครับ แอปดูหนังประจำบ้านของพวกเรานั่นเอง พวกเรารู้ไหมครับ จุดเริ่มต้นของ Netflix เกิดจาก ซี อี โอ ของ Netflix เสียค่าปรับวิดีโอครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ เรื่องมีอยู่ว่า Reed ครับ ซี อี โอ ของ Netflix ในตอนนั้น เขาไปเช่าหนังเรื่อง Apollo สิบสาม จากร้านเช่าวิดีโออันดับหนึ่งของอเมริกาครับ ที่ชื่อว่า Blockbuster ใหญ่ขนาดไหนรู้ไหมครับ ขนาดตอนนี้ถ้าเกิดเรามองเซเว่นบ้านเรามีทุกมุมเมืองเลย Blockbuster เหมือนกันครับ เป็นร้านเช่าวิดีโอที่อยู่ทุกมุมเมืองของอเมริกา ลีดก็ไปเช่าหนัง เช่ามาเสร็จครับ เมื่อก่อนจะเป็นการเช่า ซี ดี หรือ ดี วี ดี เขาก็เอามาวางไว้บนตู้เย็น แล้วก็ลืมดูครับ ลืมดูไม่พอครับ ลืมเอาไปส่งด้วยครับ พวกเรารู้ไหมครับ ลีดเสียค่าปรับจากการเช่าหนังเรื่องเดียวมาดูถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ
Oh no!
ลีดคิดต่อครับว่าน่าจะมีหลายคนที่เกิดปัญหาแบบเขา ก็คือลืมไปส่งเช่นกัน ดังนั้นเขาก็คิดต่อครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเช่าหนังไม่ต้องเสียค่าปรับครับ เกิดเป็นโมเดลธุรกิจใหม่ขึ้นมาครับ เขาก็เลยออกแบบระบบขึ้นมาในการเช่า คือเป็นการเช่าแบบเหมา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมเช่ามา สาม เรื่อง ผมก็มีสิทธิ์ดู สาม เรื่อง ถ้าผมไม่ส่ง สาม เรื่องนี้คืน ผมก็จะไม่มีสิทธิ์ยืมต่อ และโมเดลของเขาในตอนนั้น เขาทำลักษณะของการส่งแบบไปรษณีย์ครับ ไม่ต้องมีหน้าร้าน ธุรกิจเริ่มเติบโตครับ จากเริ่มต้นจนไปถึงมูลค่าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านนะครับ ในตอนนั้น
Wow!
ในขณะที่ Netflix โตได้ หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน Blockbuster นะครับ มีมูลค่ามากถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านนะครับ
Wow.
ในปีนั้น Netflix ลีดเกิดสะดุดครับ เกิดวิกฤตเศรษฐกิจพอดี ก็เลยจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องขายบริษัท ต้องนำเสนอ Netflix เนี่ยขายให้กับ Blockbuster แต่ปรากฏว่ามูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทตอนนั้นที่เสนอไปให้กับ Blockbuster Blockbuster บอกว่าแพงเกินไป ไม่ยอมซื้อ Netflix ในตอนนั้นครับ โอ้โห ลีดนี่โกรธมากๆครับนะฮะ แล้วเขาก็เลยกลับมาต่อยอดและปั้นในส่วนของ Netflix ต่อครับ และในตอนนั้นครับ Netflix ก็ได้ปรับปรุงเว็บไซต์ครับ ให้มีฟีเจอร์ตัวหนึ่งที่เจ๋งมาก เป็นฟีเจอร์แนะนำภาพยนตร์หรือแนะนำหนังสำหรับบุคคลเลย ซึ่ง โอ้โห เป็นที่แบบโด่งดังมากๆ เพราะว่า มันจะแนะนำหนังแต่ละคนเลย เช่นผมชอบเรื่องอะไรเกี่ยวข้องกับอะไร หนังประเภทไหน มันจะแนะนำหนังที่ผมชอบมาให้ ทำให้ตัวของ Netflix เติบโตอย่างมาก เติบโตขนาดที่ตัวของ Blockbuster นะครับ ที่เป็นยักษ์อยู่ ต้องส่งทีมมาดูครับ แล้วก็ Copy Copy หน้าตา Copy รูปแบบของ Netflix เลยอะฮะ โดยทีมงานของ Blockbuster ลืมไปอย่างหนึ่งครับ ก็คือ Copy แต่หน้าตาครับ แต่ไม่ได้ Copy ระบบหลังบ้านที่เป็นความฉลาดของระบบไป เลยทำให้หลังจากนั้นยอดขายของ Netflix โตอย่างต่อเนื่องจนสุดท้ายครับพวกเราครับ Blockbuster ที่มีมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้าน งัดข้อกับ Netflix ในตอนนั้นครับ มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน สุดท้ายครับ Blockbuster ล้มละลาย Netflix เติบโตอย่างต่อเนื่องมหาศาล และปัจจุบันนี้ Netflix เข้าสู่ยุคของสตรีมมิ่งจาก ดี วี ดี มาเป็นหนังผ่านทางระบบออนไลน์ที่เราดูทุกวันนี้ ขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆของโลกแล้วในปัจจุบันนี้ นั่นคือจุดเล็กๆเลยครับ ถ้าตอนนั้นเจ้าของ Blockbuster บอกว่า โอ้โห คิดผิดมาก ไม่น่าจะไปเก็บค่าปรับมาเลยนะครับ <laughs> หนึ่งพันสองร้อย บาท ในตอนนั้นที่ลีดเสียค่าปรับไป นี่ก็เป็นตำนานของแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ในวงการธุรกิจของจริงเลยนะครับดังนั้นอยากฝากพวกเราครับ ธุรกิจที่ยิ่งใหญ่มักจะเกิดจากจุดเล็กๆที่เรามองเห็น ดังนั้นลองสังเกตสงสัยและใส่คำถามดู เชื่อว่าเราน่าจะมีโอกาสในพัฒนาธุรกิจจากไอเดียเล็กๆของเราให้ยิ่งใหญ่ได้ครับ